มา เรามาอยู่ร้านป้าอะไรเอ่ยป้าตี
จ้า
นี่ครับ ป้าตีเตาฟืนเตาถ่านแล้วแต่เลยนะ วันนี้เราสั่งบะหมี่แห้งนะ นี่ครับบะหมี่แห้งแต่พิเศษหมู พิเศษหมูได้อะไรบ้างป้าดูก่อน
ก็ใส่
ชามใหญ่ใช่ไหม
จ้าใส่ก่อน
นี่ครับเดี๋ยวเวลาป้าทำหั่นทางนี้ผมเด้อ อ๋อป้าปรุงก่อนเลยนะ
ใส่ก่อนเดี๋ยวแช่แช่เส้นจ้ะแช่เส้นให้มันสุก
ใส่ก่อนเลยนะ เอออะไรนี่ พิเศษหมูสับเนี่ย นี่ครับคิดมาเลยป้านี่ครับโอ้นี่ครับ นี่ครับป้าเขาจะลวกอย่างนี้ เตาฟืน นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็จะปรุงนะ นี่ครับ คลุกขึ้นข้างบนให้เลยได้นะ
จ้ะ
อ๋อนี่ครับ นี่ น้ำซุปไม่ต้องนะมีแล้ว <laughs> นี่ครับ เนี่ยกุ้งแห้งครับแล้วผมขอกุ้งแห้งเยอะๆสักหยุ่มได้ไหม นี่ป้าใจดีเห็นไหมให้ด้วยนะ นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมป้าเนี่ยนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะนี่ครับนี่แค่นี้ก็เท่าไหร่ป้าอันนี้พิเศษนี้
จ้ะ อันนี้สี่สิบจ้ะ
สี่สิบจ้ะโอเคครับนี่มาแล้วครับ นี่ ป้าบอกน้ำแข็งใสล้างมือมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ น้ำแข็งใสเท่าไหร่ป้าสิบบาท
บาทจ้า
นี่ครับ ขายน้ำแข็งใสทุกวันแข็งแรงเลยเนี่ย ผมเอาน้ำเขียวน้ำแดงนะป้า นี่เอาสามน้ำเลย
ใส่ ใส่
สามน้ำเลยนะเอาจัดมาเลย
ใส่ทุกอย่างเลยได้ไหม
ใส่ทุกอย่างเลยนะ
กี่บาทป้าใส่ทุกอย่าง
สิบบาทกัน
โห
ถ้วยเดียวถ้วยถ้วยเดียว
ถ้วยเดียวเองป้าบอกอย่าไปคิดอะไรมากใช่ไหมนี่โอ้ยป้าให้เยอะจังเลย เนี่ยโอ้โหป้ามาทีเดียวกระจุกๆเลยเนี่ยคุณผู้ชม ร้านบ้านๆเนาะป้าบอกว่าขายให้ลูกให้หลานแล้วก็ กำไรน้อยแต่กำไรนะเออพออยู่ได้คนสมัยนี้เนาะ นี่ครับโห
อันนี้เอาน้ำ
เอาน้ำแดงก็ได้อะน้ำเขียวกับน้ำแดงนะป้านะอะใจ อะใจลอยแล้วเนี่ย นี่โอ้โห โอ้น่ากินครับ นี่ครับ
เดี๋ยวนมก่อน
เรียบร้อยนะ
นม
เบาป้าเบาแล้วพอแล้วเบาแล้ว <laughs> เรียบร้อยสิบบาท นี่ครับผม โอเคเลย
อันนี้สิบบาทเหรอ
นี่ครับ
จ้า
ใช่สุดยอดเลยครับ จุกๆไปเลยครับคุณผู้ชม
ชามเบ้อเร่อเลย
นี่ครับ ใครจะมาก็มานะ ซอยท่าไข่ ซอยปะท่าไข่ห้าทับหนึ่งเนาะสุดซอยมาเลยไม่เจอผิดซอยแน่นอน ถ้าเจอได้กินแน่นอน โอเค <laughs> เดี๋ยวปัก
เคยมีคนเข้ามาแล้วไม่เจอไหม
เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้